ประชาชนตามแนวชายแดนจังหวัดศรีสะเกษที่ได้รับผลกระทบจากเหตุยิงปะทะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาต่างดีใจครับถอนเงินเยียวยาผู้อพยพจ่ายผ่านพร้อมเพย์นำไปใช้หนี้และใช้จ่ายในครัวเรือนครับ วันนี้ครับวันที่ หก ตุลาคมครับ รัฐบาลได้อนุมัติจ่ายเงินชดเชยเยียวยาแก่ผู้อพยพจากสถานการณ์ไม่สงบระหว่างไทยกัมพูชาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยแบ่งเป็นสองระดับคืออพยพไม่เกิน เจ็ด วันจ่ายครัวเรือนละ สองพัน บาทหากอพยพเกิน เจ็ด วันขึ้นไปจ่ายครัวเรือนละ ห้าพัน บาทโดยวันนี้ครับได้โอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์เป็นวันแรกจำนวน สองพัน ครอบครัวและที่เหลือจะโอนในวันพรุ่งนี้ครับวันที่ เจ็ด ตุลาคมซึ่งใครมีบัญชีอยู่ธนาคารใดก็สามารถไปกดถอนเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม หรือนำสมุดบัญชีไปถอนได้เลยครับ ทางด้านนางดนตรีดาผาครับชาวบ้านน้ำอ้อมหมู่ที่ห้าตำบลน้ำอ้อมอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษบอกกับผู้สื่อข่าวด้วยความดีใจว่ามั่นใจว่าจะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาจากรัฐบาลแน่นอนเงินที่ได้รับก็จะนำไปใช้จ่ายในครอบครัวให้ลูกหลานไปเรียนหนังสือเพื่ออนาคตที่ดีต้องขอขอบคุณผู้นำชุมชนด้วยนะครับที่ใส่ใจดูแลลูกบ้านทุกคน ทางด้านนางสาวอมรพวงธรรมครับชาวบ้านหนองยาลาดหมู่ที่สองตำบลหนองยาลาดอำเภอกันทรลักษณ์บอกกับผู้สื่อข่าวมาเช่นเดียวกันนะครับว่าไม่คิดว่าตนเองจะได้รับเงินเยียวยาเพราะตนเองมาเช่าบ้านอยู่อาศัยถือว่าเจ้าของบ้านใจดีมากตอนนี้ได้เงินเยียวยามาแล้วต้องนำไปใช้จ่ายในครัวเรือนที่ค่อนข้างสูงตลอดจนหนี้สินเพราะในครอบครัวมีสมาชิกอยู่หลายคนครับถือว่าช่วยลดภาระได้อย่างมาก ขณะที่นางสาวบุษบงนามประชาชน จากบ้านสางเม็กครับหมู่ที่หนึ่ง
ก็
ตำบลสางเม็กอำเภอกันทรลักษณ์ก็บอกกับผู้สื่อข่าวเช่นเดียวกันนะครับว่า
ต้องก็ห้าสิบห้าสิบนะคะแต่ว่า ถ้าได้ก็ดีบ่ได้ก็บ่เป็นหยังค่ะ
ตอนแรก คิด ว่าไม่แน่ใจว่าจะได้เงินเยียวยาแต่ตอนนี้ได้เงินมาก็ดีใจมากเพราะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายได้พอสมควร
ก็อพยพ จ้ะ ก็ดีใจค่ะที่เราอพยพไปแล้วเราใช้จ่ายหลายแรง
ยิ่งช่วงอพยพหมดเงินเยอะมากอีกทั้งพะวงความปลอดภัย
ก็มันก็ช่วยช่วยช่วยแหน่ค่ะช่วยแหน่นิดหนึ่งบ่มากก็มันก็ยังโอเคอะค่ะอย่างน้อย
จนแทบไม่ได้ทำมาหากิน เงินที่ได้มาครั้งนี้แม้ไม่มากแต่ก็จะพยายามเก็บไว้ใช้จ่ายเมื่อจำเป็นจริงๆครับเพราะว่าไม่มั่นใจ
จ้ะ ก็ ซื้ออยู่ซื้อกิน
ในสถานการณ์ขณะนี้ด้วย
ใช้จ่ายค่ะแต่ว่าถ้ามีอพยพนี่ก็
จากการสอบถามหลายๆคน
จะเตรียมเอาไว้อยู่ค่ะ
นะครับต่างก็แสดงความรู้สึกในแนวทางเดียวกันและก็ขอบคุณรัฐบาลที่ตระหนักถึงปัญหาความเดือดร้อน
ก็ก็บ่ใช้หมดนะคะเอาไว้เอาไว้ถ้าอพยพใหม่อีกเพราะว่าบ่มั่นใจ
ของผู้ประสบภัยจากสถานการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งที่ผ่านมาครับจังหวัดศรีสะเกษได้มีคำสั่งอพยพประชาชนกว่า หนึ่งล้านห้าแสนคนใน ห้า อำเภอเพราะถือเป็นเขตพื้นที่สีแดงนั่นก็ได้แก่อำเภอกันทรลักษณ์ครับเป็นจุดปะทะอำเภอภูสิงห์อำเภอขุนหาญอำเภอขุขันธ์และอำเภอไพรบึงสำหรับการโอนเงินผ่านระบบจากส่วนกลางในวันนี้ครับผ่านระบบบัญชีพร้อมเพย์ของผู้อพยพคาดว่าไม่ต่ำกว่า สิบสอง ล้านบาทซึ่งธนาคารออมสินสาขากันทรลักษณ์ก็ได้เตรียมสำรองเงินไว้น่าจะเพียงพอต่อการถอนของพี่น้องประชาชนส่วนรอบสองครับจะโอนอีกทีในวันพรุ่งนี้นะครับ เจ็ด ตุลาคม ส องพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ชัดชัยพรหมมาศถ่ายภาพจิตรภาสกล้วยนิดข่าว สุพิชัยหลาสกุล ประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน